ดูจังหวะนี้ครับเสียบซ้ายครับแล้วก็มาแล้วก็เสียบซ้ายกรรมการบอกโอ้ยอย่าอย่าดึงข้ออย่าดึงข้อมันฟาวคิก boxing นี่เนี่ยและนี่คือจังหวะจบครับปั้งครับ back kick ครับ โอ้โหตับหวานไม่รอดยกแรกครับ จบเกมครับแปดแสนเล็ก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับแพ้น็อกยกที่หนึ่งนะครับ โอ้โหด้วยเวลา หนึ่งจุดสี่หนึ่ง วินาทีครับแต่ว่าน่าเสียดายมากๆครับคิก boxing รุ่นแบนตัมเวทนะครับแปดแสนเล็กแพ้เอลบรูสอาเมียคาโนวิชนะครับเป็นนักชกจากโอ้โห นักรัสเซียนะครับถือว่าดุจริง แดนหมีนะครับนักชกรัสเซียคนนี้ก็โอ้โหวันนี้เข้าวินหลายตัวเลยนะครับสำหรับนักชกรัสเซียครับ ศึกวันลุมพินีครับนี่คือคลิปสรุปผลการแข่งขันครับวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับแปดแสนเล็กชกในกติกาคิก boxing เปิดตัววันลุมพินีไม่รอดครับแต่ว่าน่าเสียดายมากๆครับเปิดหัวแบบโอ้โหไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับแปดแสนเล็กสู้ๆครับคลิปนี้สรุปผลการแข่งขันหมายเพื่อนๆได้รับชมแล้วก็รับทราบครับแล้วก็มีภาพช้าจังหวะน็อกให้เห็นกันครับก็เต็มๆนะครับมันจุกครับบางทีมันก็ โอ้อาจจะกะจังหวะไม่ทันครับมันไม่ได้เกรงท้องนะครับเขาหันหลังอยู่อะไรเงี้ยครับเป็นจังหวะที่เราหายใจพอดีนะครับก็ถือว่าโดนกวางเหลียวหลังครับ จังๆครับรูปนี้ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับไม่ซ้ำเติมกันครับ เอฟ ซี แฟนมวยครับ ต้องดูครับว่าแปดแสนเล็กจะยังไงครับพิกัดน้ำหนักนี้แล้วก็กติกาคิก boxing ด้วยนะครับ โอ้โหก็ไม่รู้ว่าจะยังไงครับต้องติดตามกันต่อไปครับเป็นกำลังใจให้กันครับเดี๋ยวดูกันอีกสักหนึ่งรอบครับ ก็ขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจกันเสมอมาครับคลิปสรุปผลการแข่งขันจากช่อง YouTube Sor phattanachai ครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำบายดีสุขสุขคนครับ